ดีค่ะ เจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราอยู่กับเสน่ห์จันแดงนะคะ ต้นเสน่ห์จันแดงเนี่ยแดงขนาดนี้นะคะ เสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆ หลายคนอยากรู้ว่าอยู่ในน้ำได้จริงไหม นี่ค่ะเสน่ห์จันแดงเราแช่อยู่ในน้ำนานมากนะคะ ต้นนี้อยู่ในน้ำเกือบเป็นปีแล้วนะคะเพื่อนๆ รากของเขาก็จะเยอะเน่าไหมไม่เน่าค่ะเพื่อนๆเราก็จะให้ปุ๋ยน้ำให้ปุ๋ยทางใบของเขาเป็นประจำนะคะเนี่ยมาดูกันชัดๆเลยนะคะว่ารากของเสน่ห์จันแดงที่เราแช่น้ำนะคะไว้อยู่นานเป็นปีแล้วนะคะ ที่เราฉีดพ่นที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะก็คือปุ๋ยน้ำทางใบนะคะ ปุ๋ยน้ำที่เราทำขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆเพื่อจะให้เขาเร่งรากนะคะแล้วก็มีการเจริญเติบโตในน้ำได้ดีแบบนี้นะคะ เราทำฟอร์มโชว์ฟอร์มสวยๆนะคะโชว์รากของเขาสวยๆในน้ำได้นะคะ
เอาเลย
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะตายนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ดูกันชัดๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมีเสน่ห์จันแดงนะคะเสน่ห์จันโกเมนนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากเลยนะคะแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาปลูกเสน่ห์จันแดงที่เขาเริ่มจะโทรมๆแล้วนะคะมาบำรุงเขานะคะให้การเจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องมาริสา channel เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นนี้นะคะก็คือเสน่ห์จันแดงนะคะเสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ฟอร์มของเขาใบของเขาสีของเขาจะแตกต่างกับเสน่ห์จันโกเมนนะคะ บางที ตัวเองนะคะก็ยังเห็นเลยว่าที่แรกก็คิดว่าเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะเพราะว่ามีที่บ้านมีเยอะเสน่ห์จันโกเมนนะคะ ก็สอบถามผู้รู้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่บอกเคล็ดลับดีๆนะคะบอกชื่อเสน่ห์จันทร์ให้ได้รับ ทราบจริงๆนะคะ ลำต้นของเสน่ห์จันแดงนะคะเขาก็จะแดงจริงๆนะคะเพื่อนๆจะออกเป็นสีแดงแบบ แดงเลือดหมูค่ะไม่ได้แดงแจ๋แดงเจ็ดเลยนะคะแล้วก็ฟอร์มใบของเขาก็จะไม่เหมือนเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวดูใบ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ อันนี้เป็น เสน่ห์จันทร์โกเมนก็คืออยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงก็คืออยู่ฝั่งขวามือของเพื่อนๆนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงวันนี้ของเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำการฟื้นฟูของเขานะคะ อันนี้เป็นลำต้นของเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะเพื่อนๆ มันจะเขาจะออกสีแดงเข้มออกน้ำตาลเลยนะคะ ส่วนเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นออกแดงแบบนี้นะคะ แต่ลักษณะรูปทรงของเขาก็จะเป็นเหมือนรูปหัวใจเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่ลายเส้นลายกระดูกของเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มการปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำเสน่ห์จันทร์ของเขานะคะ ที่เขาโทรมๆอยู่นะคะ ดินปลูกนะคะ เราก็ใช้ขุยมะพร้าวเป็นดินขุยไผ่เป็นดินร่วนซุย อ่า แล้วแต่เพื่อนๆมีที่อยู่รอบบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นดินปลูกที่สำเร็จรูปมาแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็ใช้ขุยมะพร้าวลงไปข้างล่างก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้ดินปลูกไปนะคะ นี่นะคะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ ที่เราแช่ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ไว้ประมาณ สองถึงสาม คืนก่อนนะคะ เพื่อว่าของเขาจะได้มีการเร่งรากเกิดขึ้นก่อนนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงต้นนี้นะคะ เขามีอาการที่จะเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ เราถึงมาแช่น้ำก่อนที่จะทำการปลูกนะคะ เวลาที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีการที่เราจะกดให้เขาแน่นนะคะ เรากดขอบด้านข้างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูมือนะคะ แล้วกดขอบให้แน่นๆตรงนี้นะคะ อ่า ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปกดตรงกลางต้นไม้นะคะ นะคะ เรากดแบบ ด้านข้างกระถางให้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กดให้แน่นๆเข้ามาเลยนะคะ กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆ เราแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ คือถ้าเลยหนึ่งคืนสองสามคืนใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาทำการปุ๋ยน้ำค่ะ ปุ๋ยน้ำเพื่อเร่งให้เขาฟื้นฟูจะได้สวยนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือกะปิค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนหรือหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำในแก้วคือเป็นน้ำเปล่านะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะตามไปด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ กะปินะคะเขามีแคลเซียมต่างๆนะคะ มากมายนะคะ ที่พืชต้องการเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นหมักจากกุ้งนะคะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ผงชูรสเราก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อนๆเราก็บอกย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ว่ามีวิตามินต่างๆนะคะ เพื่อนๆวิตามินต่างๆที่เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ออกรากได้ไวนะคะ วิตามิน บี สาม บี หก บี สิบสอง นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนผงชูรสค่ะ นี่ก็จะทำให้พืชใบต่างๆแข็งแรงนะคะ โมโนโซเดียมแอลกลูตาเมตนะคะ เพื่อนๆ ฟื้นฟูต้นไม้เหี่ยวเฉาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ในกะปินะคะ ก็จะมีแคลเซียมจากเปลือกกุ้งที่หมักแล้วนะคะ แล้วก็มาผสมทุกอย่างให้เข้ากันใส่ไปในแก้วนี้นะคะ เตรียมน้ำไว้ทั้งหมด สิบ ลิตรค่ะ น้ำเปล่า สิบ ลิตรนะคะ เตรียมไว้ในถังเรียบร้อยแล้วนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างมาละลายน้ำค่ะ ใช้ในอัตราส่วนที่เพียงพอกับต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นหรือรดนะคะ ใช้ สี่ถึงเจ็ด วันต่อครั้งได้เลยนะคะ สูตรนี้ใช้เป็นประจำทุกวันค่ะ ต้นไม้ของเพื่อนๆ จากทรุดโทรมจะกลับมาฟื้นฟูและสวยงามนะคะ เสน่ห์จันทร์ของเพื่อนๆก็เช่นกันนะคะ นี่เราก็นำส่วนผสมน้ำปุ๋ยของเรานะคะ ใส่ฟอกกี้แล้วก็มาฉีดพ่นกับเสน่ห์จันทร์ที่เราเพิ่งปลูกได้เลยนะคะ สามถึงสี่ วันค่ะ เพื่อนๆเห็นผลชัดเจนแน่นอนเลยนะคะ กับสูตรนี้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆของในครัวของเรามีอยู่ในบ้านเราสามารถที่จะเอามาทำได้เลยนะคะ ฉีดไปได้เลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มชุ่มชุ่มชื้นไปได้เลยนะคะ ลดไปได้เลยในตัวได้เลยนะคะ ฉีดตามลำต้น ฉีดตามใบ ฉีดได้ทุกมุมของต้นไม้ได้เลยค่ะ สี่ถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะคะ นี่เลยนะคะ โตขึ้นมาแล้วก็ฉีดขึ้น ฉีดพ่นทางใบแบบนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เราก็ลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กับเสน่ห์จันทร์แดงสวยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ